คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่องจงกลกิ่งเทียน และเนื่องจากงานเลี้ยงปิดกล้องนี้ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ทีมงานและนักแสดงจะได้พบปะสังสรรค์กัน ทีมงานและนักแสดงที่มาร่วมงานในคืนนี้นั้นจึงได้จับกลุ่มคุยกันอย่างเมามัน ยกเว้นใครบางคน ที่ไม่สนใจกับการคุย และไม่สนใจใครหน้าไหน เพราะสิ่งเดียวที่ตั้งใจ คือการมากิน เกรทคะ หิวมาจากไหนล่ะคะเนาะ คุณผู้ชมคะในขณะที่เกรทวรินทร กำลังสำราญ กับอาหาร ความสำราญบนเวทีก็เริ่มต้นขึ้น โดยบรรดานักแสดงทั้งหลายต่างก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาร้องเพลง เริ่มจากตุ้ย
แม้ตั้งแต่นั้นจะมีใครๆผ่านเข้ามาในความเงียบเหงา
และก็ต่อด้วยบอย
เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอ อยากจะรู้ว่ารักเพราะอะไร
จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น
ตอนนี้แม่เปิดนะ
ตุ้ย
พอทราบอายุความตาน้องเออพี่ครานั่งทำตาปิดปิด
และก็เปลี่ยนมาสู่ บอย
หยุดความ หัวใจ
แล้วก็ต่อด้วยตุ้ย
จนมาวันหนึ่งเธอไปจากฉัน
แล้วก็ต่อด้วยบอย
ให้ชีวิตของฉันน่าจดจำ
แล้วก็เวียนมาที่ตุ้ยอีก
โปรดอย่าหลอกว่ายังมีใจ
และบอยก็ไม่ยอมต้องขอร้องอีกที
ฉันมีเวลาที่เหลือเท่าไหร่
สรุปว่าร้องกันอยู่แค่สองคน เดี๋ยวตุ้ยเดี๋ยวบอย ถ้าจะโทษนะคะ ตกลงอันนี้มันงานเลี้ยงปิดกล้อง หรือว่าเวทีประกวด AF กันแน่คันเนี่ย คุณผู้ชมค่ะในขณะที่บอยและตุ้ยกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการประกวด AF กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการร้องเพลงขับกล่อมบนเวที ทางด้านล่างทีมงานและนักแสดงก็กำลังเพลิดเพลินกับการแดนซ์กระจาย
30ทำไมยังสวยยังเคยยังเคว้งปึงปาก ยังมาสวยฟ้าป่วยอายุมากแล้ว30อย่างเจ้า เคยข่าวจางขาวดัง มวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย
กระจายอยู่คนเดียว แดนซ์อยู่คนเดียว ชวนใครก็ไม่มีใครเต้นด้วย แต่ก็ยังเพียรพยายามเดินไปชวนทุกโต๊ะ ทั่วงาน ถ้าจะโทษนะคะแม่อูม ตกลงว่าวันนี้เนี่ยแม่อูมจะมาร่วมในงานเลี้ยงปิดกล้องหรือว่ามารับจ็อบเชียร์แขกในงานกันแน่คะเนี่ย
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรดอนจังหวะดีดี1 2 3 4ก็ถึงที่เฮ เฮเยเยเย